อ้าวเด็กๆคะวันนี้จะเป็น วันนี้เป็นวันที่แปดนะคะเป็นการเรียน เราเข้ามาสู่ในการเรียนวันที่เจ็ดละนะคะเอ่อวันนี้เราจะ ทบทวนแบบ เสื้อผ้าพื้นฐานก่อนนะคะก็คือ เสื้อปกติเลยนะคะแล้วก็ เราจะได้ ดับ ให้เป็นชิ้นงานเพื่อที่จะมาใช้ฟังก์ชันของฝั่งทางหน้าชิ้นงานนะคะ ก็ทบทวนเลยนะคะตั้งแต่ตอนต้น เราจะเปลี่ยนหน่วยนะคะ หน่วยนิ้วที่เราต้องการสร้างสี่เหลี่ยมค่ะคลิกขวานะคะเลือกคำสั่งสี่เหลี่ยมคลิกปล่อยคลิกคลิกเมาส์ซ้ายปล่อยนะคะเลื่อนเมาส์ไม่ต้องมากอะค่ะนะคะแล้วก็คลิกปล่อยระบุเลยค่ะว่าเราต้องการสเปคที่เท่าไหร่นะคะอันนี้รอบอกหารสี่ความยาวที่เราต้องการ เป็นอย่างนี้ละคำสั่งยังอยู่ที่เดิมนะคะต้องการให้ชิ้นงานต้องการให้ pattern พอดีกับหน้าจอนะคะกดลูกกลิ้งที่อยู่บนเมาส์นะคะหรือ scroll นะคะกดลงไปค่ะ ก็จะพอดีนะคะ อ่าคลิกบนเส้นนี้นะคะใกล้ๆจุดวัดเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งสันทบที่เราต้องการนะคะคลิกปล่อยค่ะ ระบุคอกว้างที่เราต้องการนะคะเลื่อนมาทางเส้นสันทบระบุคอหน้าลึกที่เราต้องการนะคะจากนั้นคลิกที่จุดข้างคอเช่นเดิมนะคะ เลื่อน ให้จุดเป็นอย่างนี้นะคะจุดวัดแบบนี้นะคะเราไม่เอาจุดวัดแบบนี้นะจุดวัดแบบนี้ คอหลังลึกห้าแปดนะคะ จากนั้นเก็บคำสั่งค่ะ คลิกเมาส์ขวาครั้งหนึ่งเลือกคำสั่งสร้างเส้นขนานค่ะ ซ้ายขวาเลื่อนเลื่อนเมาส์คลิกซ้ายระบุไหล่ลาด ซ้ายขวาเลื่อนเมาส์คลิกเมาส์ซ้ายระบุตำแหน่งอกค่ะ ซ้ายขวาเลื่อนเลื่อนเมาส์นะคะคลิกเมาส์ซ้ายระบุตำแหน่งเอวก็จะเป็นนี้ละ ซ้ายขวาเลื่อนก็คือเป็นขนาดของไหล่กว้างนะคะเป็นอย่างนี้ละนะคะ ต่อมา ต่อมานะคะเก็บคำสั่ง เราก็จะมาใช้ดินสอวาดนะคะเราก็จะวาดตั้งแต่คอหน้าลึกนะคะถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไรคะเมาส์เราถูกล็อกให้เป็นเส้นฉากนะคะคลิกเมาส์ขวาปล่อยค่ะ อ่าก็จะเป็นเมาส์ที่อิสระแล้วนะคะ ก็คลิกที่จุดข้างคอให้เป็นดาวอย่างนี้นะคะคลิกปล่อยตัดเส้นคลิกขวา คอหลังคลิกปล่อยเส้นข้างคอตรงนี้แล้วก็ตัดเส้นคลิกขวา คลิกนะคะต่อมาเส้นไหล่ลาดตัดเส้น คลิกปลายไหล่ลงมาหาอกตัดเส้น นะคะแต่ถ้าในกรณีเขาลูกค้าระบุมาว่าต้องการ รอบวงแขนสิบหกนะคะเราก็จะเอารอบวงแขนหารสองลบครึ่งนิ้วก็คือเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะเราจะใช้ตัววงเวียนนี่นะคะคลิกปล่อยมาที่เส้นอกค่ะแล้วใส่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะต่อมาเราก็จะทำการอะไรคะดัดเส้นโดยใช้ไม้โค้งตัวนี้นะคะดัดเส้น คลิกที่เส้นเลยนะคะด้วยเมาส์ซ้ายปล่อยคลิกซ้ายและคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเลื่อนเมาส์ เลื่อนตามตำแหน่งที่เราต้องการได้แล้วคลิกซ้าย ดูความสวยงามถ้าเราต้องการแล้วคลิกขวายืนยันต่อนะคะ คลิกซ้ายซ้ายเลื่อนนะคะคลิกคอหลังเป็นเส้นตรงนิดนึงคลิกขวาเก็บคำสั่งนะคะ คลิกอ่ะตรงนี้ไหล่จำได้ไหมคะไหล่เวลาที่มีการเย็บประกอบแล้วมันจะต้องเป็นเส้นฉาก เราใช้ไม้ฉากช่วยหน่อยค่ะคลิกค่ะ คลิกซ้ายเลื่อนไปทางคลิกซ้ายปล่อยนะคะเป็นอย่างนี้ละคลิกที่จุดที่เราต้องการจะเอาจุดตรงไหนก็ได้แต่ในเคสนี้เราต้องการปลายไหล่นะคะคลิกปลายไหล่ด้วยเมาส์ซ้ายปล่อยคลิกค่ะตอบตกลง จากนั้นคลิกไม้โค้งค่ะคลิกซ้ายแล้วซ้ายเลื่อนมาให้ชิด ตรงมุมฉากที่เราทำเอาไว้นะคะแล้วก็เลื่อน นี้ คลิกขวายืนยัน นะคะจากนั้นเราต้องการเช็คความยาวของเส้นนี้ให้ได้แปดนะคะ คลิก นี่นะคะ ซ้ายแล้วขวาไปเรื่อยๆอันนี้เกินมาจุดสี่หกนะคะเรามองก่อนว่าเชฟเนี่ยเราเราโอเคเชฟนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องยกเส้นนี้ขึ้นมาตามเส้นอกนะคะถ้าขาดเราก็เลื่อนลงนะคะอันนี้มันเกินมาจุดสี่หกใช้คำสั่งตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะคลิกที่เส้น เลื่อนมาที่จุดที่เราต้องการนี่นะนี่คือจุดวัดเราต้องการขึ้นมาจุดสี่หกจุดสี่หก ตกลงนะคะเช็คอีกครั้งหนึ่ง ซ้ายขวาขวาเก้าห้าละ ไหมคะก็ขาด ศูนย์ห้าแทบจะไม่มีผลอะไรเลยแต่ถ้าเราอยากให้มันเป๊ะเราก็เอาเลื่อนลงมา จุดศูนย์ห้า ตกลง นะคะใส่วัดอีกครั้งหนึ่งซ้ายขวาขวาแปดถ้วนละโอเคอันนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการสร้าง ชายเหมือนกับเสื้อเชิ้ตนะคะชายโค้งนะคะเราอยากจะวัดจากริมตรงนี้ขึ้นมาเท่าไหร่สองนิ้ว นะคะคลิกมา นี่นะคะเราก็ไม้โค้งค่ะคลิกซ้ายหลักการเหมือนเดิมค่ะคลิกแล้วเราก็ทำไมคะเลื่อนมา ก็จะเป็นชาย curve แล้วนะคะอ่าต่อค่ะเราต้องการสร้างแขนนะคะแขนตัวนี้เขาให้เรามาก็คือรอบวงแขนสิบหกนะคะ แขนยาวเจ็ดอ่าเราก็สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนี่นะคะ เราก็สร้างอันนี้ รอบวงแขน สิบหก หารสองเท่ากับแปดความยาวแขนเป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็สร้างเส้นขนานคำนวณโดยโดยรอบวงแขนหารห้าแต่นี่มันคือครึ่งนะคะนี่พอเป็นครึ่งเราก็หาร สองจุดห้า ก็คือแปด หาร สองจุดห้า นี่คือวงแขนสูงนะคะหัวแขนสูงเท่ากับ สามจุดสอง โอเคค่ะคลิก ซ้ายขวาเลื่อน สามจุดสอง ได้แล้วนะคะต่อมาเราต้องการสร้างเส้นทะแยงตรงนี้นะคะเส้นทะแยงตรงนี้ เราก็คลิกเลยค่ะ นะคะคลิกมาก็เป็นเอาเอาเอาครึ่งของวงแขนตรงนี้คือแปดใช่ไหมคะแปดลบครึ่งนิ้วก็คือเจ็ดครึ่งเราก็ใช้วงเวียนนะคะคลิกจุดวัดเราคลิกที่เส้นอ้างอิงเจ็ดครึ่ง เป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็แบ่งส่วนอันนี้ในกรณีที่ว่า ไม่มีพื้นฐานสร้างแพทเทิร์นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานเนี่ยเราก็สามารถทำไมคะดัดเส้นได้เลยตามที่เราต้องการนะคะอย่างนี้ดัดเส้นอย่างนี้ได้เลยนะคะก็จะเป็นแขนแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องถ่ายทอดให้กับนิสิตเราก็จะต้องมีที่มาที่ไปให้เขาก่อนเพื่อเป็นหลักการให้เขาเดินนะคะเราก็จะใช้คำสั่งแบ่งช่องเท่ากับห้าคลิกเลื่อนมานะคะจากนั้นก็สร้างตำแหน่งค่ะตัว Q ตัวนี้นะคะตัว Q เมาส์ชี้ชี้เฉยๆนะ Enter จุดสี่ห้าตกลงมาที่จุดสุดท้าย Enter ลบจุดสามแปดตกลงเป็นอย่างนี้นะคะเปลี่ยนเป็นดินสอละ คลิกปล่อยค่ะเลื่อนมาคลิกปล่อยจุดที่สามอย่างนี้นะคะแล้วก็มาจุดที่สี่จุดที่ห้า ถ้าเป็นขึ้นกรอบเมื่อไหร่แปลว่าเราไม่ตรงจุดนะคะยกเลิกแล้วให้ตรงจุด เป็นแบบนี้ละเราจะมาเช็คความยาวดู ซ้ายขวา ขวา ขาดเท่านี้อ้าวเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดลบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งขาดไปสองเก้านะคะ อันนี้ขาดสองเก้าในที่นี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราต้องการแต่งโค้งไหมอ่ะเรามาดูเรื่องการแต่งโค้งก่อนให้แต่งโค้งให้เรียบร้อยสวยแล้วเราค่อยจะมาปรับเรื่องขนาดนะคะเราก็เลื่อนมาคลิก นี้นะคะคลิกขวายืนยัน นะคะจากคลิกขวายืนยันเสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่เส้นค่ะ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเลือกจุดเลยค่ะว่าเราต้องการปรับจุดไหนแต่ถ้าเท่าที่ดูตรงนี้แล้วก็ก็สวยงามนะคะอ่าเราลองเอาตรงนี้ลง สังเกตนะคะฝั่งฝั่งขวามือเวลามองจะขยับไปด้วยเพื่อให้เราเห็นนะคะอ่ะคลิก แล้วเราเอาเมาส์เข้ามาในแพทเทิร์นนี้นะคะ shift ค้างคลิกขวาค่ะมันจะลบตรงนี้ไปให้นะคะจากนั้นเรามาเช็คสเปคอีกทีหนึ่งนะคะ ซ้ายขวาขวา เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะเราอยากจะให้สองอันนี้ลบกันนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ต่างกันสอง สามโอเคค่ะวันนี้เมื่อเรา shape ได้แล้วเรามาใช้ตัวคำสั่งตัวนี้เหมือนเดิมนะคะคลิกที่เส้นเห็นไหมคะมันจะมีดอกจันนะคะถ้าเราอย่างนี้ดอกจันของเส้นเฉียงนะไม่เอา ถ้าทางที่ดีเราก็ลบไปเราจะได้ไม่เกะกะนะคะ นะคะจากนั้นเราก็อ่ะมาที่ตะกี้มันขาดไปเท่าไหร่คะอีกครั้งหนึ่งนะคะซ้ายขวา ซ้ายขวาสองสามโอเคมาที่คำสั่งนี้นะคะคลิก นี่นะคะคลิกเส้นนี้แล้วให้ออกมา นี่นะคะเพราะนี่คือจุดวัดเลื่อนออกมาค่ะ จุดสองสาม ตกลงวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ต่างกันเท่านี้แล้วเราอยากให้เป๊ะไหมอาจจะอยากให้เป๊ะมันคือศูนย์สองนะคะ คลิกเหมือนเดิมนี่นะคะเลื่อนมา จุดศูนย์สองนะคะตกลง ซ้ายขวา ซ้ายขวา เท่ากับศูนย์ละโอเคได้แล้วนะคะเราก็จะมาเช็คความยาวของ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะเส้นนี้อ่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็เริ่มลบได้ละนี่คือความยาวของเขาเราอยากจะเช็คเส้นนะคะเขายาวที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะวัดไม่ได้นะคะเราเอาเมาส์ชี้เก็บคำสั่งก่อนนะเมาส์ชี้ที่จุดเลขหนึ่งเลยค่ะแล้วเราก็เปิดสายวัดวัดมาค่ะคลิก อันนี้ก็คือเจ็ดนิ้วเนาะก็ปลายเขาเรียกว่าอะไรปลายแขนเราก็จะอยู่ที่ หกนิ้วครึ่งก็คือสิบสามนะคะ เอ่อเส้นเส้นกิจตะกี้นี้มาเกิดมาจากเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งก็คือเส้นฉากเลขสองคือเส้นเฉียงนะคะสามเลขสามคือการลบเส้นกริดนะคะเราเอาเมาส์ชี้ที่จุดคือเลขหนึ่งเห็นไหมคะถ้าเอาเมาส์ชี้ที่เส้นคือเลขสองแล้วตกลงเห็นไหมคะมันจะไม่เหมือนกันนะต้องการลบเส้นกริดเลขสามโอเคค่ะ จากนั้นเรามาที่ดินสอนะคะคลิกคำสั่งค่ะหกครึ่ง ปลายแขนนะคะแล้วก็เอามาชน ได้ละปลายแขนของเรานะคะจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราเราจะทำอะไรต่อดีคะทำคอนะคะแต่ตอนนี้เเรามีเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะคะเดี๋ยวถ้าเกิด มันเหลื่อมเวลากันยังไงเราก็ไปดู อี พี สองนะคะตอนนี้ เราก็จะมาวัดก่อน นะคะวัด แล้วก็วัดคอหน้า จะเป็นแบบนี้ นะคะเราก็วาดเลยค่ะ ต้องการให้เป็นเส้นฉากคลิกขวาค่ะคลิกปุ๊บ เราก็อยากให้มันรวมกันกดเครื่องหมายบวกเล็กๆตรงนี้นะคะคลิกค่ะ A double คลิก A บวก double B อ่าเท่ากับเท่านี้ละตกลงเขาจะยาวให้เราพอดีเลยนะคะ อ่าพอมาจากตรงนี้เราก็ทำไมคะวาดฉากขึ้นไป จากนั้นเราก็คลิกตรงจุดนี้เอ่อแล้วแต่แล้วแต่สูตรของใครของเขาเนาะถ้าเราไม่ต้องการเราจะ เอ่อคลิก ลักษณะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงมาที่จุดของคอหลังนะคะ อ่ะเราลองดูนะคะ คลิกที่จุดแล้วเราเลือกคอหลัง คอหลังเราคือ A เดี๋ยวเป็นคลิก A ตกลงค่ะ มาละ เอาเมาส์ชี้ที่จุดนะคะ Enter ต้องการให้ฐานคอเหินเท่าไหร่อ่ะเราต้องการให้เหิน สามสี่ แล้วก็ถอยเข้าไปอีก สามแปด อย่างนี้ นะคะ เอออันนี้เรายังไม่ได้รวม เรายังไม่รวมอะไรคะ ยังไม่ได้รวมเอ่อสาบกว้าง เรายังไม่ได้รวมสาบกว้างนะคะ เคลียร์ ตรงนี้ เราจะต้องเอาใหม่ นะคะ เส้นใหม่ เราต้องสร้างขึ้นมาอย่างนี้ คลิก กดบวก A บวก B แล้วก็บวก จุดหกสาม ตกลง มันคือเส้น มันคืออะไรคะ ตัวสาบนะคะ ตกลงนี้เสร็จแล้ว จากนั้นอ่ะคลิก แล้วเราก็ปลดล็อกคลิก เราต้องการคอหลัง คอหลังเราคือ A คลิก double A นะคะ ตกลง อ่ะในการเตือนนะคะ อีกนิดนึง เราก็เมาส์ชี้ที่จุดนะคะ Enter นะคะ ขึ้น ต้องการฐานคอขึ้นที่อ่ะสามส่วนสี่ แล้วก็ เฉียงสักสามแปดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะเราก็เดี๋ยวไปดู อี พี ต่อไปนะคะ